เปิดแชทไฮโซปลอมคุณผู้ชมโลก2ใบอ้างถูกทาบเป็นรัฐมนตรีช่วยให้เลือกนั่ง2กระทรวงใหญ่ถามที่รักอยากให้พี่อยู่ตรงไหนคุณผู้ชมหลังจากที่คุณกันจอมพลังพานักแสดงสาวอย่างคุณคะน้าริญญารัตน์เนี่ยมาเปิดใจในรายการโหนกระแสแฉอดีตแฟนที่มีพฤติกรรมแอบอ้างถึงนายกรัฐมนตรีและก็มีแชทที่อ้างว่าพูดคุยกับผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์และฝ่ายชายก็ยังคงแต่งชุดข้าราชการมารับแล้วก็ใช้รถนำขบวนถึง5คันและที่สำคัญกว่านั้นฝ่ายชายยังมีการแอบอ้างเบื้องสูงบอกว่าได้สมรสพระราชทานทำให้ดาราสาวเนี่ยไม่กล้าขัดซึ่งระหว่างที่คบกันเนี่ยฝ่ายชายได้นำทองหนัก50บาทและแหวนเพชรมาให้แต่หลังจากทราบว่าฝ่ายชายเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้วจึงได้เลิกราและนำทองไปคืนซึ่งพบว่าทองเนี่ยมันมีการลอกออกมาด้วยคุณผู้ชมนอกจากนั้นยังมีการเผยแพร่แชทของไฮโซเก๊ที่พูดคุยกับดาราสาวโดยบทสนทนาดังกล่าวเนี่ยมีการส่งแชทนะครับที่ไฮโซเก๊เนี่ยอ้างว่าคุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งระบุแบบนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าที่ประชุมพรรคจะมีมติให้ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการท่านมีความเห็นอย่างไรครับอีก3เดือนจะมีการปรับครม.ใหม่มีคนเสนอชื่อท่านเป็นมติเอกฉันท์ไฮโซเก๊จึงตอบไปว่าผมยังไม่พร้อมรอเวลาสักหน่อยได้ไหมผมขอปรึกษาแฟนก่อนได้ไหมเรื่องนี้สำคัญกับชีวิตผมมากจากนั้นไฮโซเก๊ก็ได้มีการพูดคุยกับคุณคะน้าคุณคะน้าจึงแนะนำไปว่ารับเลยค่ะทางไฮโซเก๊ระบุในแชทอ้างอีกว่าพี่ติดประชุมออนไลน์กับหัวหน้าพรรคเรื่องตำแหน่งระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกับคมนาคมที่รักอยากให้พี่อยู่ตรงไหนมีให้พี่เลือก2กระทรวงต้องให้คำตอบภายใน15นาทีคุณผู้ชมโดยมีการปรึกษากันว่าคมนาคมกระทรวงใหญ่กว่างบเยอะกว่าแต่ศึกษาธิการก็ดูปลอดภัยกว่าคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองเลือกให้หน่อยว่าจะให้พี่เขาไปอยู่กระทรวงไหนลองแสดงความคิดเห็นกันมาครับขอบพระคุณครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกด save อย่าลืมกดบันทึกอย่าลืมส่งต่อข่าวสารให้กับเพื่อนๆขอบพระคุณในการสนับสนุนครับฝากกดติดตามช่องใหม่ของ Raider Reporter ด้วยนะครับลองดูว่าท่านกดติดตามหรือยังถ้ายังรบกวนด้วยครับขอบพระคุณครับ